OMG น้องปุณโตแล้วหล่อเวอร์จนสาวๆสมัครสะใภ้ปุณณกันต์ เรียกได้ว่าหน้าตาดีทั้งบ้านเลยก็ว่าได้สำหรับครอบครัวของนุสบาปุณณกันต์กับสามีบีพุทธิพงศ์ ปุณณกันต์พร้อมด้วยลูกชายทั้งสองน้องปุณน้องกันซึ่งลูกชายก็โตเป็นหนุ่มกันแล้วล่าสุด ปุณณกันต์ได้ควงแขนคุณแม่ออกงานกาล่าด้วยกันบอกเลยค่ะว่าเป็นภาพที่สวยดูดีมากๆทางด้านสาวนุสบาโพสต์ภาพคู่น้องปุณลงอินสตาแกรม @นัสบาปุณณกันต้าพร้อมแคปชั่นบอกว่า นานทีปีหนในขณะที่น้องปุณโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @พันปูนนากันต้าบอกว่า gala night บอกเลยค่ะว่าแต่ละภาพนั้นความหล่อสาดออกมากระแทกจอทำใจสาวๆสั่นไหวกันเลยทีเดียว